เอาจริงดิ
ข้ามนะครับ
เอาจริงดิ
ข้ามนะครับสี่เก้าแปดนะครับ
ขอยืมมือถือหน่อย
ก็อยากได้พายันได้พัดลม
ห้าศูนย์ห้าครับ
ได้สลับกัน
เออไม่อยากได้ทุกอย่าง
แล้วตายเหรอ
นางได้มัดพัดลม เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยไม่มีไม่มีโทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่
ตรงไหนครับต้องรีบเลยนะครับ
ไลฟ์สดอยู่เอาวางก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์พี่ถ่ายโทรศัพท์อยู่ไลฟ์สดอยู่เธอแล้วเราอ่ะมารถคันน้อย <laughs> นี่บัตรลม
ออร่ามาด้วยงานเข้าแล้ว
มารถคันน้อยมาคนหกคน พัดลมไปสามตัวแล้ว ยืมมือถือ
อยู่ตรงไหนครับห้าเก้าศูนย์ยกขึ้น
แบตจะหมดแล้วเหรอ
เอาจริงเหรอ
ยืนเลยนะครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
ดูดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะไม่กดแล้วมันก็ดับเลย
รับเหรียญคุณศูนย์ห้านะครับ
สี่ ป้าไปยืนแป๊บเดียว เอายัง
สี่สามแปด โอ้โหสีนี้ได้เลยนะสี
มันต้องสะเทือนแหละ
มาทำบุญยังไงได้ของกลับบ้าน ต้องทำบุญหนักแล้วนะเด็กผ่าน
ห้าหก
ไทยไทยอวดเจได้เนี่ยได้แล้วเนี่ย
ห้าหกนะครับ ยกขึ้นยืนครับ
วันวันที่รอคอยได้จะ สรุปแล้วไม่ได้สีเขียวนะจ๊ะสีอะไรก็ไม่รู้
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อันนี้อันใหม่เลยอ่ะ ยังไม่ได้แกะกล่องเลยอ่ะ เฮ้ยสีชมพูไม่รักป้าวินป้าวินได้ไปเลย
ก็อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่เลยเหลือสีชมพูกับสีเหลืองบอกให้ป้าวินได้ไปเลยไหนๆก็แล้ว กับลูกป้าวินนะให้ได้ให้หมดเลย
เนี่ยบ้านรัฐบาลใหญ่ๆนั่นเลยได้สี่ตัวนะ
รับหกหนึ่งถือนะครับ
ใหญ่ๆนั่นเลยสี่
เราสามแล้วนะเราสามแล้ว
เออยูไปส่งก่อนรอบนึงนะ
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปที่รถเดี๋ยวก็รู้แล้วแหละ
พี่กับดา
เออ
เพราะเดี๋ยว
เพราะว่า
อันนี้เดี๋ยว
ไป
มันไม่ได้อยู่แล้วอันเนี้ยได้หลาน
เดี๋ยวแฟนหนูหิ้วไป
ฮะ
อันเดี๋ยวแฟนหนูหิ้วไปให้มันแบกไปเลย
ได้เหรอ จริง ฮะ
ไหนครับสี่ห้าห้า
ให้มันแบกมอเตอร์ไซค์หิ้วไปเลย
เอาดำ
ได้เหรอ
พอหกหนึ่งถือนะครับ
จริงๆก็นะไอตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่ตัวเนี้ยมันนั่งอุ้มได้พี่ว่า
คือซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วอุ้มไปคันหนึ่งอะได้
เออหรือให้แฟนวนไปส่งที่ร้านล่ะ
วนไปส่งที่ร้านก่อนอะไรอะแล้วค่อยเข้าทางปากทางได้ไหมล่ะ
เออ
เออ
ได้ไหมเออโอเค
ไปก่อนได้นะเดี๋ยวพี่รอป้าวินเองจะได้ไปพัก
เก้าเก้า
ได้ได้
ได้ไก่พักผ่อน
ดาจะได้พักผ่อน
ได้ไปดูเจ๊ด้วยพี่ฝากดูเจ๊ไปก่อน
ได้ได้ได้
แต่เจ๊เขายังไม่นอนนะ
เนี่ยจะได้พักพรุ่งนี้จะได้มีแรงตื่นพี่ต้องรอป้าวินก่อน
รออยู่
เอานั้นไปไหม
นะ
ไม่ได้หรอกไปแค่นั้นไม่รู้เรื่อง
โอเค งั้นหนูไปก่อนนะ
จ้าจ้า
สี่เจ็ดสี่ครับ โอ้โห
พัดลมยังเหลืออีกเยอะเลยป้านู่น
เอา ยกไป
พัดลมน่าจะหมดวัดแล้วนะคะทุกคน
พัดลมครับ
พัดลมสีเหลือง
หกสองแปด
หกสองแปดนะครับ
หกสองแปด
สีเหลืองหกสองแปด
พัดลมยังเหลืออีกเหรอเนี่ย
น้องโอครับหกสองแปด
สองแปด
เราจะเอากลับบ้านของตัวเหรอ
หนึ่ง
ไม่ใช้
งกอะ
สอง
อืม
บ้านเราพัดลมเยอะมากเลยนะ
ไม่เยอะหรอกลูกค้า
เจอไหม
มีไหม
ใช้ได้
หกสองแปดนะครับ
หกสองแปดมาเลยจ้า เจอแล้วมา
อ๋อมานะฮะ เดินเลยครับ
จะได้บังคับตัวเองให้กลับมาทำบุญเดือนกุมภาได้ของมาเยอะขนาดนี้
มาแล้ว
ได้ถูกๆนะหลายร้อยอ่ะ
ต่อไป พัดลมตัวสุดท้าย
พันตัวละพัน
ประมาณนั้นอ่ะ
ของวันนี้
ตอนนี้ก็เจ็ดร้อยแล้วพัดลมอ่ะ
สี่เก้าหก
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 เป็นพัดลมตัวสุดท้ายนะครับของปีนี้นะฮะ
ตัวสุดท้ายอะไรเยอะมากเป็นสิบยี่สิบตัวได้ไหม
ต่อไปเป็นถังผ้าป่า
ได้นะ
แจกว่านี้เหรอ
ยี่สิบตัวนะพัดลมอ่ะ
เห็นไหมพัดลมหมดแล้ว
งวดนี้พัดลมยี่สิบตัวนะคะหมดแล้วแล้วก็มีพระหลวงปู่ปั้นแล้วก็มีผ้านวมคือเยอะมากของเยอะมาก
ต่อไป เหลืออีกเยอะ อ่าต่อไปนี้เป็นรางวัลสุดท้าย แล้วท่านที่ไม่ได้ ให้เอาบัตรของท่านมายื่นรับผ้าห่มมารับนะ
รับน้ำตาล
น้ำตาล
กับ
ได้น้ำตาล
กับร่มคู่กัน
ได้น้ำตาลอีก
ท่านที่ไม่ได้ รางวัลสุดท้ายของท่านที่
น้ำตาลกับล่มแลกเอาว่าใครจะเอาอะไรถ้าใครไม่ได้
คือต้องมีของกลับทุกคน
ใช่
มูล